กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเพชรสมัยสาวลาวคือเก่าเนาะมื้อนี้มื้อนี้กะตัดภาพมาอยู่ในสวนเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังเฮือนสมัยเองเนาะ บรรยากาศก็ได้ สวนของเฮาก็ หาก็มีแต่ต้นกล้วยกับอันหัวสิงไคเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะสวนของเฮาก็สิเป็นทางนี้ทางด้านหลังเนาะ ก็สิใกล้ช่องสามกอนี่ต้นนั้นก็หากระปลูกเนาะกับต้นข่าต้นมะเขียบเนาะ วันนี้สมัยกับบ่าวแอนเนาะสิได้ลงมือปลูกผักเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะบ่ได้ซื้อเนาะ พอได้เก็บในสวนกิน สิปลูกผักปลอดสารพิษเนาะใส่แต่ฝุ่นอัน ในคอกเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องบ่าวแอนเพิ่นกำลังขุดเนาะ ขุดนานผัก ลมหนาวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สามโมงสิเข้าสี่โมงเนาะหากะมาแต่เฮือนน้องปลาจีนเนาะแล้วบัดนี้เฮาก็สิลงมือกัน พากันเฮ็ดอันสวนปลูกผักเนาะ เราจังไปเบิ่งว่าเฮาสิปลูกผักหยังแหน่แต่ว่าตอนนี้สมัยสิ เฮ็ดขนาดมันไว้ก่อนเนาะแล้วก็สิเฮ็ดรั้วไว้ก่อนเนาะย้านไก่เข้าไปสะไก่สมัยกับบ่าวแอนก็หลายโตเติบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ย้านไก่สี่ห้าโตนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไก่ตีบ่าวแอนสตูดิโอเพิ่นแพงแท้ๆนี่เนาะ หาโต แม่พี่น้อง จะตัวงามๆนี่กะไก่น้อยเนาะหกตัวเบาะแล้วเนาะนี่ก็ได้ นี่ก็ไก่ของ สมัยกระบ่าวแอน สิมีเป็ดน้อยสิบตัวเนาะอยู่พุ่นแล้วก็ ไก่แม่หนึ่งตัวหมอกแล้วกำลังผักเนาะพ่อแม่พี่น้องกำลังไข่ เป็นนานของเฮาใช้บ่าวแอนคุดเนาะ แต่สมัยใจสิคุดเปลี่ยนกันคุด ม่วนบ่หรือเมื่อย
นี่มาคุดหมูตอน หมู
ในร้านก็มาซอยม้างซอยหยังได้บ่แม่นว่าซอย บางในสมาชิกก็มาซอยนี่สะแล้วบัดนี้หั่นเด้หั่นเด้ มื้อน่ะสมัยเสียหญ้าเนาะสมัยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะพ่อพี่น้อง เบิ่งในต้นมะฮุ่งบ่าวแอนปลูกกันบักหลายๆหนึ่ง แม่นฮอดบ่สิบบ่าวแอน สิบปลายต้น ก้นจนเบิดมันบวมน้ำเนาะยังต้นเดียวหมากเดียวขะเลาะ ต้นกล้วยของเฮาก็ได้ ต้นหนึ่งบักแล้วเนาะเพราะว่า เป็นหมากได้เครือหนึ่งกล้วยปลูกอะ
พอเอาหนาพอแล้ว
สองแถวก็พอแล้วเฮ็ดมานี่ยามมานี่ มาคอยสิขุดจะมาจับกล้องให้แหน่ ให้ลูกไก่ก็บ่เป็นพี่น้อง เพิ่นก็มาซอยแจ๊ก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  จะสิปลูกหยังผักหยังแหน่นี่หั้นเนาะ คือของแคล้วเนาะเฮ็ดสวนเนาะเคยเฮ็ดแล้วเนาะ บ่ <laughs>
ส่วนเป็นยังไง ทำมืออีกโคนแจ๊ะ
แต่สิปลูกผักเอียงอันนี้คันใหญ่โพดจนบ่มีฮอดหม้องสิปลูกแล้วบัดนี้
คันหน่อยย่างตกแล้ว
พอแล้วให้สองหันให้สอง พาบ่าวแอนออกกำลังกายเนาะพี่น้อง เนาะ ทำไมสิกวาดตัวนี้
เป็นหมู มาสิ
ในหญ้านี่ทำไมก็เสียมือนะ ทำไมก็ใช่หลานน้อยเนาะจับกล้องให้
ให้หมูตอนจับให้
เม็ดสวนน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอามาเล็กจัก
เฮาสิบ่เฮ็ดกว้างปานใดเนาะว่าผมเพราะว่ามันอันแนวอ้อมเฮาบ่ทั่วบ่ถึงอะนะทางนั้นก็สิเป็นไก่ก็สิเข้าได้เนาะแต่เฮาสิอ้อมเอาแต่ ถอดแต่เขตนานพักเฮานี่แหละ แต่สิปลูกผักอีหยังแหน่ ฮะสมาชิกก็มากวดซอยแล้ว นี่ก็จะเป็นต้นผักนางเลิศอันนี้ ว่าสิปลูกผักบัวอะไรหมักใส่กวนในเฮือนปลูกผักบัว ผักอัน หอมป้อม แล้วก็สิเป็นผักกาดชอบเนี่ยประมาณนี้แต่ว่าสิปลูกสองสามอย่างสี่อย่างสี่อย่าง เอาจาก ข้างละ ข้างละสี่สี่ตาก็พอเฮ็ดอีกสองตาโอเค เฮ็ดสี่นาน สี่ตา ไก่มาสะได้ มาคือบ่ยาวว่าพี่เนี่ยเฮ้ย นี่ฮอดนี่ หอมแท้ ได้เสียมมานะ เดี๋ยวสิลองขุดเนาะ
เอาเข้าเข้าไปเอา หมูตอน คนจับกล้องผู้ปากแท้นี่
ทำไมที่พูดกัน
<laughs> หมูตอน
พูดเป็นนานนะทุกคนอย่ามาพี่มองอย่ามาพี่ อืม ใส่ส่งขาดเข่าเนาะส่ง เงินบ่พอพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> ส่งส่งเงินบ่พอ
ส่งอะไรนี่
ส่งขาด
อะไรนี่
ปลูกผักเนาะพอได้กินในเฮือนในซานพอบริซื้อ ประมาณนี้ นานเห็ดขั้นใหญ่ๆแล้วเนาะ แค่แต่ใกล้ใด สมัยสีดึงใส่ใดออกมาเลย
มุงทรงขาดเข่า หัวเว้าบ่มีผู้มอง
ว่าพอบ่มีเงินซื้อส่งให้เนาะพ่อแม่พี่น้องใส่ส่งขาด บึกทำไม เมื่อยเนาะอาเซียมทำไมสิลองเอาจกขุดเนาะโอ้ลง อืม ให้กวดเทียมเนาะเลยไปเนาะ แต่น้อยก็มาสะซอยแบบนี้
อันใหญ่ยังหมดผลิต ลงไปทำยังผลิตนะจ๊ะ ได้สองนานแล้วนะจ๊ะ เห็นที่ว่าหมูตอน ปักตึกกูจักมือกอง
เนาะ ไก่มาสะเลยนะยังบ่ได้ ยังบ่ทันได้อัน มีกล้าปลูกยังสะเลยเฮ้ยมือเฮ้ย ทำไมที่ปลูกผักสามสี่อย่างเลยพ่อแม่พี่น้อง แปดอย่างเนาะ ข้างละสี่ สี่หนาน แปดหนาน
ยังคือบ่ซับขึ้นนี่อ่ะเดี๋ยวนี้เออ
อึ๊บ เอาอีกอันจักตาบ่อย
พอแล้ว มึงว่าจะโคตรพอแล้ว
เอาอีก อีกตาหนึ่งนี่พอดีเลย สองตา บ่ได้แปดกับหก อย่างก็ไปก็มาอยู่
อย่าคันหมุนไปเลย
ไปทางหมู่พุ่น ขามือกล้องก็ได้จะมาปวดแขนแล้วบ่จัก เจ้าหน้าที่นะเฮ้ยเบิ่งรูปน้ำตาล
ตั้งที่ละหมก โอ้
แปด
แปด ตาถึงว่า เอาเฮ็ดด้วยกันนะ
โอ้ ที่หนึ่งของห้องเลย
ที่เลยของห้องที่หนึ่งของห้องเพชร
ที่หนึ่งได้เก่งได้
ที่หนึ่งที่เพชร
เฮ้ยลูกจะมาอันนี้อะไรนี่
ได้เงินพอดอีกแล้ว
หยุดก่อนหยุด น้องพ่อแม่พี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะหัวของเฮาก็ยังบ่ทันแล้วเนาะปลูกผักได้นานหนึ่ง ค่ำแล้วเนาะสมัยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี